ว่าจะเอ๋ตัวเองโอ้โหมันล้มเอเฟรเคยได้ยินคำว่าคารู ก็อย่าเต้นเด็อย่าเต้น
ขอเชิญพับกบพบกับช่องบ้าบิน Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม บ้าบินเออไม่ใช่เราจะมาเล่นเกมแมวและซุปกันนั่นเองแล้ววันนี้ผมได้อีตัวแมวชมพูมาผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงแต่ผมก็จะเอาไปอย่างนั้นแหละ เฮ้ยเอาอีนี่ไปเลยอีนี่ไป ไปมึง มึงไปเลย ดูสิ ว้าย นี่ไงนี่ไงเอาเลยนะทุกคนสามสองหนึ่ง เย้กดเลยทุกคน